สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตอบโจทย์ SME นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันณัฐรินทร์ศรีทองค่ะ คุณผู้ชมคะตอบโจทย์ SME วันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปรับตัวของแท็กซี่ในประเทศไทย เข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วนะคะ แน่นอนว่าการใช้เทคโนโลยี การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะ กับชีวิตประจำวันของประชาชนไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยนะคะ แต่ว่าเป็นทั่วโลกเลย ทุกสายอาชีพต้องมีการปรับตัวที่จะเข้าถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น และหนึ่งในนั้นนะคะ กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแท็กซี่เองก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่จะต้องปรับตัวเช่นเดียวกัน ณ ตอนนี้นะคะมีบริษัทเอกชนมากมายนะคะ ที่เริ่มหันมาพัฒนาเรื่องของการให้บริการแท็กซี่ ผ่านเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน หรือว่าเพิ่มความสะดวกสบายผ่านทางมือถือ ดังนั้นค่ะแท็กซี่ทั่วไปที่อาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิกของณองค์กรใดองค์กรหนึ่ง หรือว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่ง อาจจะต้องมีการปรับตัว พวกเขาจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนั้น จะมีส่วนช่วยในการจัดระเบียบแท็กซี่ไทยได้มากน้อยแค่ไหน ผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง คนขับแท็กซี่เองจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราอาจจะต้องมีการมาทบทวนบทบาท แล้วก็มาตรฐานแท็กซี่ประเทศไทยก่อนที่เราจะพาตัวเองเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญกับของเรานะคะ คือคุณปาล์มเลวีวงศ์ผู้จัดการแผนกแท็กซี่สัมพันธ์ของบริษัท GrabTaxi ประเทศไทยจำกัดนะคะ จะมาพูดถึงมุมมองต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะคะ กับแท็กซี่ไทยเอง แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคคนไทยด้วยค่ะ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ